ถามดีกว่าถามเลยดีกว่าอยากรู้แล้วเดี๋ยวพูดคุยกับพี่จุงนะคะคุณธีรวุฒิ กานต์นิภากุลค่ะจากบล.ดาโอค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จุงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาแบงค์ยังไปยังหล่ออยู่อ่ะพี่ไปต่อเลยอ่ะ
ไม่อยากจะโม้อะเราพูดไปที่ที่แล้วแล้วใช่ไหม
ใช
<laughs> ให้ซื้อแบงค์
นี่ <laughs> ไม่อยาก
่ใช่
ไว้ก่อน
จะโม้ไม่อยาก
ใช
เคโอ้โหไม่อ่ยากจะโม้
จะโม้
ก็คือจริงๆอ่ะคิดอยู่แล้วว่าคนมันจะคาดผิดว่างบมันจะไม่ดีเพราะเขาไปดูเรื่อง นิม ที่จะลดลงแต่แต่ว่า
อืม
อืม
ที่เราพูดไปแล้วว่า investment gain มันจะเยอะในไตรมาสนี้นะฮะซึ่งก็ตามคาดตามที่เราคาดนะแต่อาจจะดีกว่าที่ตลาดคาดแต่ทีนี้คำถามตอนนี้กลับมาเอ๊ะแล้วเอาไงอ่ะ จบแล้วยัง จะ
อืม
อืม
sell on fact ปรากฏไม่มี sell on fact ใช่ไหมเหตุผลก็คือตอนนี้ สิ่งที่จะ move ถัดไปของกลุ่มแบงก์เนี่ยก็คือจะมาโฟกัสเรื่องของ core ใหม่ เดิมเนี่ยคนกังวลว่า นิม จะลดลงเพราะลดดอกเบี้ย
อือหือ
แล้ว คนเลยพลาดเรื่องของ investment ที่ gain จาก yield bond yield ที่ลดลงไปแต่รอบนี้คนก็เดาอีก investment รอบนี้มันชั่วคราวเพราะ bond yield มันเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นในเมืองไทยสิบปีเนี่ยแล้วมันจะมี cut loss ในไตรมาสต่อไปถูกไหม
อืม
เข้าใจไหมอันนี้มัน gain ในไตรมาสนี้ไตรมาสหน้าอาจจะ loss แต่จริงแล้วอาจจะไม่ loss ขนาดนั้นเพราะว่าเขาจะมีส่วนที่ถือสั้นถือยาวแล้วกันแต่ว่าอาจจะไม่ดีเหมือนไตรมาสนี้แน่ๆแล้วในส่วนที่ gain ขึ้นมา แต่สิ่งที่จะดีขึ้น
อืม
ก็คือ cost of fund ในไตรมาสหน้า ไตรมาสนี้จะโดนเรื่องของ นิมที่ลดลงหนักเพราะว่าเราลดดอกเบี้ยหนึ่ง cut แต่ไตรมาส คิว สี่ เนี่ยมันเราจะไม่โดนละเพราะว่าเขาชะลอเรื่องของลดดอกเบี้ยไปเพราะฉะนั้น cost of fund เนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าไอ้ส่วนที่เป็น fixed cost ต่างๆของกลุ่มแบงก์เนี่ย fixed saving ต่างๆมันจะเริ่มลดลง ตาม ระยะเวลาที่มันผ่านไปเรื่อยๆบางคนอาจจะ fix หนึ่งปี fix หกเดือน fix สามเดือนอะไรก็ว่ากันไป ส่วนที่ออมทรัพย์เนี่ยมันลงตามนะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสถัดไปคือไตรมาสสี่เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ นิม อาจจะไม่เริ่มลดลงมากแล้วเพราะมันรับรู้ไปแล้วแต่ส่วนที่ตามได้ประโยชน์คือ
อืม
cost of fund จะเริ่มลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปชดเชยส่วนที่จะแย่ลงก็คือเรื่องของ ตัว gain ของ asset ต่างๆที่แบงก์ลงทุนในไตรมาสที่สี่นะครับอันนี้ยังไม่รู้ด้วยนะจะ
อื ม
gain หรือ loss แต่เราเดาว่ามัน loss ไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องประมาทนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับกันส่วนที่สองที่จะตัวที่ทำให้แบงก์มันถึงไม่ลงในรอบถัดนี้ก็คือ
อืม
สินเชื่อ ทั้งผ่านมาเนี่ยไตรมาสนี้หรือไตรมาสตอนนี้สินเชื่อมันไม่โต ถูกไหม
อืม
ด้วยภาวะเศรษฐกิจเอ่ยเรื่องความกลัวของแบงก์เนี่ย
เออเขาไม่ได้ปล่อยด้วยอ่ะ
อ่า ก็มาจับตาดูว่า คิว สี่ เขาจะปล่อยหรือเปล่าเพราะรัฐบาลมากระตุ้นเศรษฐกิจมีงบที่ว่าอะไรนะเที่ยวดีมีคืนถูกไหมจะมีโรเนเวนู่นนี่คุณเอาไป
อืม ค่ะ
มันอาจจะปล่อยในกลุ่มนี้ขึ้นมา
อือหือ
หลายๆส่วนเพราะจริงๆสิ่งที่อาจจะต้องจับตาดูคือไตรมาสสี่เนี่ยเขาจะมีการปล่อยสินเชื่อเติบโตหรือเปล่า นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีลบสองลบหนึ่งลบเรื่องของ investment บวกหนึ่ง บวกเรื่องของการเติบโตสินเชื่อหรือไม่กับ cost of fund มันรวมรวมกันสองข้างแล้วเนี่ยจะทำให้สุดท้ายเนี่ยโอเค มันอาจจะไม่ดีเท่า คิว สาม นะงบของแบงก์ แต่อาจจะไม่ได้แย่เข้าเหมือน คิว หนึ่ง คิว สอง ที่ทำให้แบงก์เนี่ยมันไม่ไปไหน
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยมันก็จะเข้ารอยต่อเดี๋ยวพองบปีออกมาเนี่ยเราจะเจออะไร เราจะเจอการประกาศเงินปันผล
อืม
อืม
อ่ามันก็จะเป็นตัวค้ำให้อีกเพราะนั้นนั่นดูในทรงแล้วตอนนี้แบงค์ขึ้นมาแรงก็จริงหลายคนจะ take profit ก็เล take ไปแต่กำลังคิดว่ามันจะไม่ลงแรง
อืมอืมอืม
เพราะมันจะเจอเรื่องของการจ่ายเงินปันผลมาทับซ้อน
ค่ะ
อืม
คุณ จะเจอปัญหาคือถ้าไปซื้อตอนที่ประกาศเงินปันผล กำลังเล่าวางเผื่อไว้เลยนะอีกสามเดือนเรามาคุยกันเรื่องนี้ใหม่ก็คือพอประกาศงบเนี่ย
อืม
คุณไปขายรอบนั้นเลยประกาศงบรอบหน้าปันผลเนี่ยขายเลยขายสวนไปก่อนเพราะเราจะไปเจอเรื่องลดดอกเบี้ยในปีหน้าแล้ว
อืม
แบงก์ก็จะหมดรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์ก็คงเล่นอยู่ในเนี่ยกรอบ sideway นี้อีกสามเดือนแล้วก็ไปขายเอาตอนที่ประกาศงบรอบหน้าแล้วประกาศเงินปันผล
ค่ะโอเคอันนี้เป็นกลุ่ม
นั่นคือภาพที่ที่มองอืม
เนาะแต่เห็นภาพเลยว่ากลุ่มแต่แต่แปลว่ากลุ่มแบงก์ตอนนี้เป็นกลุ่มแรกที่ประกาศแล้วมันดูดี นักลงทุนพอจะคาดหวังได้ไหมคะว่างบไตรมาสสามในกลุ่มอื่นๆเนี่ยมันน่าจะมีทิศทางที่แบบเออโอเคอะไรประมาณเนี้ย
อืม ไม่ได้นะ พี่ดูทรงแล้วไม่
<laughs> ไม่ได้เหรอ
จะเอาเอาจะกลุ่มไหนจะกลุ่มไหน
ได้นะ เออพี่ดูทรงแล้วไม่ได้คิดอย่างนี้ไม่ได้
เอา เอากลุ่มไหนดีอ่ะเอาเอาเอากลุ่มที่แบบหลักๆอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มสื่อสารกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
คิดไม่ได้ อ่ะแบงค์เนี่ยมันเอาแบงค์มันดีกว่าคาดถูกไหม
<laughs> ปูนใหญ่ลงไปก่อนละพี่วันเนี้ย
พลังงานอ่าน้ำมันเนี่ยไม่ดีไม่ได้มันคาดหวังไม่ได้ไงปตทปตทสผ จี ซี อะไรพวกนี้มันไปคาดหวังไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะราคา spread ไอ้มันนี่มันไม่ดีแถมมี stock loss อีก
อืม
อ่าถูกไหมมันมันคาดหวังไม่ได้กลุ่มนี้กลุ่มที่คาดหวังว่าเชิงบวกได้ที่คิดว่าอาจจะจะดีกว่าคาดได้คือพวกอิเล็กทรอนิกส์ แต่มันอาจจะแบกไม่ไหวเพราะว่ามันมีแค่สี่ตัว
อืม
อืม
อ่าทั้งกลุ่มเนี่ยกำไรก็ประมาณหมื่นกว่าล้านเองมันไม่ได้เยอะพอแบงค์เนี่ยไตรมาสนี้เจ็ดหมื่นกว่าล้านนะ
โอ้โหใช่
ถือว่าสุดยอดบอกเลยปกติเฉลี่ยห้าหกหมื่นตอนนี้เจ็ดหมื่น
อืม
ทีเนี้ยกลุ่มที่คิดว่า
อืม
มีลุ้นห้าสิบห้าสิบก็คือพวกค้าปลีกแล้วกันแต่ดูจากที่มัน preview กันมาหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ preview ค้าปลีกรอบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาที่เมื่อกี้ถามก็คือว่าสุดท้ายพอแบงก์ออกเนี่ยเมื่อวานก็คุยกับจอว่าจากสิบแปด
อืม
สิบแปดบาท อี พี เอส ตลาดเนี่ยจะขึ้นไปเก้าสิบไหวไหมหลังคิว
อืม
สาม ดูแล้วอาจจะไม่ไหว พอไม่ไหวทรงนี้ก็ยังมองตลาดเป็น sideway ยังไม่ได้เป็นขายังไม่ได้ขึ้นรอบใหม่ได้อยู่อืม
อืม
จ้ะ sideway ไปก่อนละกันลงแรงซื้อขึ้นแรงขายไปก่อน
อ่า
มันมันตอนเนี้ยนะพี่มันจะยังไม่วันนี้นะเอาเฉพาะวันนี้นะมันจะยังไม่เห็นภาพของการลงแรงซื้อ ขึ้นไปแล้วขายมันคือกระพริบบวกกระพริบเขียวเขียวแดงอยู่ตรงนี้เลย
อืม เพราะมันมันสวนกันอยู่ มันสวน ใช่มันสวนบาง sector กันไงเพราะว่าแบงก์เนี่ยบวกยืนให้ใช่ไหมแต่แบงก์เนี่ยก็อย่างที่เราบอกว่าเดี๋ยวคนจะเริ่มคิดว่า คิว สี่ มันจะไม่ดีเท่า Q นี้
เออ
มันก็ต้องมีแรง take profit แน่ๆอยู่แล้วแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ซื้อไม่ได้ฟังทันหุ้นอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ห้า
ท่านถือว่าอดไปท่านก็อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งในตอนนี้ ส่วนคนที่มีท่านเลือกได้ขายบางส่วนออกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งก็ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวถ้ามันย่อก็ว่ากันไปเพราะตลาดอย่างที่บอกพอ
อืม
mood ของการอัปเกรด earning อย่างที่พี่ถามมันไม่มาถูกไหม มันก็ต้องแบงก์เนี่ยเป็นหุ้นที่มันมีทั้ง
อืม
bot bot trade ซื้อแบบพื้นฐานซื้อแบบ trading ซื้อแบบเก็งกำไรเพราะเนี่ยคนที่ถือ
อืม
long term อย่างเดียวมันเอาไม่อยู่หรอก
อืม
ถึงแม้ดูทรงสามเดือนเนี่ยมันจะดูดีแต่ว่าคนที่เทรดระยะสั้นกับที่เป็น bot trade เนี่ยเขาจะเล่นตามโมเมนตัมพอโมเมนตัมหมดเดี๋ยวมันก็จะมีแรงขายออกมาผมอาจจะต้องวน loop เล่นบ้างในกลุ่มแบงก์นะอืม
ค่ะ พี่จุ้งกับอีกธีมหนึ่ง theme China Play ตอนนี้เขามี
อืม
การประชุมนะของจีนจะสิ้นสุดพรุ่งนี้
ใช่
อือฮึ
อืม
เกาะไปได้ไหมคือเราเกาะไปได้เป็นพักๆเหมือนกันนะสำหรับ theme China Play อ่ะ
แต่ต้องยอมรับว่า จี ดี พี จีนเนี่ยมันโตอย่างที่เห็นนะ
อืม
ถูกไหมมันโตน้อย แล้วต้องยอมรับที่ผ่านมาจีนเขาโตจากการสร้าง supply โลกสร้าง supply โลก คือขายให้คนทั้งโลกโดยเพิ่ม supply อย่างมหาศาล เขาถึงมีนโยบายว่าเฮ้ยหยุดฆ่ากันเถอะ involution เนี่ยอย่าฆ่ากันแต่ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามัน over supply ทั้งประเทศจีนมัน over supply แล้วประเทศแต่ละประเทศต้องเริ่มเริ่มตั้งกำแพง protect กันเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังของการประชุมเนี่ยแล้วเขาต้องทำยังไงให้เกิดการ เพิ่ม ความต้องการในประเทศเพื่อมา cover supply ที่เขาสร้างมาจนล้นโลกอ่ะ ซึ่งอันเนี้ย สมมุติจอยเคยผลิตหนึ่งล้านชิ้นเนี่ยอยู่ดีมาขอจอยผลิตห้าแสนเนี่ย ถ้าสั่งอ่ะคอมมิวนิสต์จีนสั่งได้ถูกไหมแต่ถ้าเป็นบ้านเราไม่ได้แต่สั่งแล้วทำยังไงอ่ะจะช่วยให้เขา
อืม
ไม่ทำให้คนตกงาน ในโรงงานอีกอ่ะ
อืม
มันซับซ้อนนะการที่เราขยายอะไรที่เกินขอบเขตไปอ่ะ แล้วอยู่ดีให้เราหดตัวลงมาทันทีเนี่ย มันมีช็อคเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อว่าการประชุมเนี่ย มันทำได้แต่มันอาจจะ มันสั่งได้แต่อาจจะทำให้สัมฤทธิ์ผลเนี่ยไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าพวก commodity ที่เราเก็งๆกันเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเจอ sell on fact หลังจากประชุมเสร็จแล้วเพราะว่ามันมันล้นจริงๆ ถ้าไปดูตอนนี้ราคาเม็ดพลาสติกเนี่ย
อืม
ลงหนักมากนะ ลงหนักกว่าก่อนที่ประกาศ ก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะลดทั้งเกาหลีทั้งจีนที่จะลด supply
อืม
ไปดูราคาปัจจุบันเนี่ยดิ่งก็ไปอีก ขนาดที่บอกว่าตัวเองจะลดครับช่วยช่วยกันลด capacity แล้วอ่ะมันยังดิ่งอ่ะ ก็แปลว่ามันเอาไม่อยู่จริงเพราะว่าสุดท้ายมันต้องต้องมีใครปิดโรงงาน ไม่ใช่แค่ลดกำลังผลิต คุณคุณเจ๊งไปเลยอ่ะมาถึงจะเอาอยู่เพราะมันล้นล้นจริงๆนะฮะเห็นว่ามันดีดาขึ้นมาช่วงหนึ่งใช่ไหม
อืม
ทั้งไอ
อืมอืม
วีแอล ทั้ง จี ซี ตอนนี้ที่ข่าวออกอะทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นแต่ภาพความเป็นจริงตอนนี้ถ้าไปดูราคาสินค้าเนี่ย
ใช่
มันลงไม่หยุดเลย
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราให้เราคาดหวังเก็งกำไรจีนเนี่ยเราแค่คาดหวัง แต่ความเป็นจริงแฟกต์ก็คือ มันกำลังจะเจ๊งกันอยู่ อ่า
อืม
ซึ่งถามพี่พี่คิดว่าเสี่ยงไปที่จะเล่น
อืม
เล่นอย่างเงี้ยไม่ได้เล่นบน sentiment อย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้เขาประชุมอะไรกันแล้วผลที่ออกมาเนี่ยมันจะช่วยได้จริงหรือเปล่าแต่ความจริงก็คือมันดิ่งอยู่ราคาขายเขาอะ
อืม เออจริงกราฟมันบอกก่อนเลยนะ
ปูนที่บอกจะเปิด เวียดนามอะสุดท้ายก็จะปิดอีกละถูกไหมก็เปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดอย่างเงี้ยมันมันชัดเจนว่าอุตสาหกรรมมันหนักเพราะมันล้นล้นโลกเพราะยิ่งสหรัฐบอกว่าทุกคนต้องห้าม
อืม
protect จีนมันเลยล้นอยู่คนเดียวจีนเป็นผู้ซื้อหลักก่อนหน้านี้กลายว่าเป็นผู้เสพผู้ขายออกมาตอนนี้ก็แย่เพราะฉะนั้นต้องโลกให้เกิด rebalance ก่อนก็คือให้มันเกิดล้มหายตายจากสักรอบหนึ่งก่อนมันกลุ่มเนี้ยถามพี่พี่คิดว่าอย่าเพิ่งเก็งเลยเก็งแล้วเก็งไม่ถูกอ่ะเพราะต้องบอกตัวเองไม่มีความรู้ขนาดที่จะไปเดาเขาด้วยแล้วเขาจะประชุมอะไรกันใช่ไหม
อืมอืม
แล้วไอ้ fact ก็คือมันยังแย่อยู่
เอออ่ะ
เพราะเรายึดกับ fact ดีกว่าอย่ายึดบน opinion เลย
<laughs> อย่าเพิ่งเก่งอย่าเพิ่งเก่งเดี๋ยวตัวเกรง
ใช่เดี๋ยวเก่งไปเดี๋ยวเก่งไปนิดนึง
อืม งบ งบ sector อื่นก็ไม่น่าลุ้น
ค่ะ
ฟังดูแล้วแหมพี่นะระดับนี้เลยพันสองร้อยเก้าสิบดูเหมือนว่าจะอาจจะต้องนั่งเฉยๆแล้วนะเนี่ย
อืม นั่งเลยหรือทิ้ง
ฮะ
พูดให้ชัดๆนั่งเลยเลยหรือทิ้งแหมทิ้งไป
ทิ้งเลยเหรอ
พี่
เลยก่อน
ฮะ
<laughs> ขายก่อนขายก่อน
ขายก่อนนะ
อืมพี่ว่าขายก่อน
จริงๆอ่ะพี่พี่แนะนำให้ขายโซนนี้ไปแล้วนะ
อืม
อืมก็ขายอีก
ขายอีกเหรอ
แล้วเดี๋ยวรอรอแต่แถวโลเดิมดูว่าอยู่ไม่อยู่อ่ะ
โลเดิมคือหนึ่ง
ตีตีเส้นตีเส้นตีเส้นอันนี้เลยนะ
หนึ่งสองหกแปด อ่าหนึ่งสองหกแปดไป
ตีเส้นกรอบล่างไว้เลยนะ
อืมคือตอนแรกคิดว่าแบงก์อ่ะจะ
อืม
sentiment ได้ไงแต่ดูแล้วก็แบกได้อยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าพอเจอพลังงานอย่างเงี้ยเจอปิโตรอย่างเงี้ยดูแบกไม่ไหวกันนะ
นี่
แต่โอเคบนเงื่อนไขนะที่ที่จอยถามแหละถ้าเกิดเขาประชุมกันแล้วแบบโอ้โลกสวยออกไปได้ดีก็เราก็ถือว่าตกรถไปนะเออ
อืม
เออ
อืม
อย่ามาว่ากันอืม
ตอนนี้ตกรถดีกว่าเสียตังค์
อืม
อ่ะตี
วอลลุ่มมันไม่มีด้วยแหละอืม
ถ้างั้นก็คือตีกรอบของที่พี่จุงว่าตีกรอบอันนี้ไว้กรอบล่างของของรอบนี้แล้วนะ
ใช่ ใช่
กับกรอบบน
ก็หนึ่งสองสามศูนย์ไป
อืม
แถบนั้นไม่เกินนั้นอืม
อืม อ่ะเนี่ยเทรดกันอยู่ในกรอบนี้ไปเลย
ให้ให้เขา sideway ไปยาวๆก็ได้ไม่เป็นไร
ซึ่งตอนนี้อยู่ตรงกลางอย่างที่พี่จุงว่าตอนตรงกลางก็
อืม
ไม่ซื้อเพิ่ม
ตรงความแบบโดยที่แบงก์ออกมาดีด้วยนะ
อืม
อืม
คือถ้าถ้าวันนี้จริงๆอ่ะถ้าวันนี้มันเปิดมาบวกๆแล้วมันยาวๆแล้วมี sector อื่นมันพร้อมไปด้วยเนี่ยพี่คิดว่ามันจะดีนะปรากฏว่ามันกลายว่าเขาซื้อแบงก์แต่ขายตัว sector อื่นเนี่ยมันเป็นการค้ำยัน index ถ้ามองในเชิง tactic เอาแบงก์มาหลอก index ว่าไม่ลงแต่ไปขาย sector อื่นออกหมดถ้าถ้าทรงนี้เดี๋ยวจะไปวนขายแบงก์ตอนถัดไปแล้วแบงก์จะลงมาขอบล่างพอดีเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่น
เอ้า
trading ในกรอบ sideway เนี่ยหลักการคืองั้นเราขายก่อนที่ตลาดยังเชื่อว่ามันยังยืนได้แล้วเดี๋ยวพอไปซื้อกลับตอนที่มันจะหลุด
อืม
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 อ่ะไล่ตามธีมนี้ไปก่อนจนกว่าเราจะเห็นปัจจัยบวกใหม่ๆเนาะตอนนี้ก็รออยู่นะคะได้ค่ะพี่จุงวันนี้ขอบคุณมากนะค
อืม
ค่ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ